ใครที่ดูจากคลิปผมนะ ว้าวแน่นอนนะครับท่านผู้ชมดูให้จบนะครับดูให้จบนี่ครับท่านผู้ชมนะมาพร้อมกับเครื่องเสียงชุดใหญ่นะครับท่านผู้ชมนะมาพร้อมกับเครื่องเสียงชุดใหญ่เลยตรงนี้ เดิมทุกจุดง่ายๆนะครับท่านผู้ชมนะนี่เห็นไหม บอกเลยเป็นเครื่อง iVTEC ด้วยเครื่อง 1,500 iVTEC เทคเปิดโลกเปลี่ยนนะครับท่านผู้ชมนะเทคเปิดโลกเปลี่ยนนะครับ ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับอาร์ตบิ๊กคาร์หรือว่าอาร์ตปัทโล 0804866598 ครับ วันนี้นะครับผมนำรถเก๋งนะหรือว่า city car อีกรุ่นหนึ่งครับมานำเสนอนะครับเป็น Honda City 1.5 S ปี 2012 นะครับผมบอกเลยว่าราคาหน้าป้ายผมนะครับวันนี้ผมขายอยู่ที่ 308,000 บาทนะครับย้ำว่าราคา 308,000 บาทเท่านั้นนะครับใครที่ดูจากคลิปผมนะ ว้าวแน่นอนนะครับท่านผู้ชมดูให้จบนะครับดูให้จบว่าผมจะมีโปรโมชั่นอะไรให้ท่านผู้ชมบ้างนะครับผมบอกเลยว่าราคานี้ผมไม่ขายท่านผู้ชมแน่นะผมไม่ขายให้ท่านผู้ชมแน่ อ่ะเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะเริ่มต้นเลยจากด้านหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ จะเป็นไฟใหญ่หน้านะครับหลอดไฟจะเป็นหลอดไฟไฮโดรเจนนะครับจะเป็นหลอดไฟไฮโดรเจนแล้วก็มีกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมนะครับโครเมียม3ชั้นเลยตรงนี้สวยๆไฟตัดหมอกมาให้พร้อมสเกิร์ตนะครับพร้อมสเกิร์ตมาให้รอบคันเลยนะผู้ชมนะโอ้คันนี้ผมบอกเลยว่าจัดทรงมาแล้วนะครับจัดทรงมาแล้วสวยงาม พร้อมใช้เลยนะครับท่านผู้ชมคันนี้นะครับอ่ะนี่ครับด้านข้างครับท่านผู้ชมเห็นนะผมบอกเลยว่าจะเป็นล้อแม็กนะครับอัลลอยนะครับจะมาด้วยขนาดล้อขอบ17นะครับจะมาด้วยขนาดยาง 20545 R17 ยางครับยางจะเป็นยางปี 2021 เลยนะครับท่านผู้ชมนะยางปี 2021 เลยยางยี่ห้อดีสโตนนะครับยี่ห้อดีสโตนเลยอ่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมหาว่าผมโกหกว่ายางปี 2021 จริงไหม ยางปี 2021 จริงๆนะครับท่านผู้ชมนะยางปี 2021 จริงๆแล้วก็สเกิร์ตที่ผมบอกว่าสเกิร์ตรอบคันนี่เห็นไหม ด้านหน้าสวยๆเลยดุดันหล่อ ด้านข้างก็มีสเกิร์ตมาให้ สเกิร์ตนี่ผมบอกเลยว่าเป็นชุดแต่งที่ติดมากับรถที่ออกมาจากโรงงานเลยนะครับชมนะตรงนี้เห็นไหม อันนี้เขาเรียกสเกิร์ตชายบันไดนะครับตรงนี้ มือเปิดต่างๆนะครับมือเปิดต่างๆเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย ฝาครอบกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับสีเดียวกับตัวรถเลย ไฟเลี้ยวในกระจกมองข้างไม่มีนะครับจะมีตรงบังโคลนหน้าครับซ้ายขวาให้ตรงนี้ ผมเปิดประตูเลยดีกว่านี่ครับผมแผงประตูของเขานะครับแผงประตูของรถHONDA City นะครับเป็นโทนสีเทานะครับเป็นโทนสีเทาหรือว่าสี grey นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่า สวยๆนะครับสวยๆเลยตรงนี้ สวยยังไงประตูเดิมไหมดูกันอย่างนี้ครับประตูเดิมประตูเดิมผมจิกนี่เป็นรอยๆนะครับ mark ต้องมีนะครับประตูเดิม มาดูนี่ครับโครงสร้างครับผม Honda ดูง่ายๆเลยครับดูพวกเม็ดอาร์คครับผมนี่เห็นไหม เม็ดอาร์คเดิมๆเลยตรงนี้ สวยงามนะครับฝาท้ายนี่ฝาท้ายฝาถังน้ำมันเนี่ย เรากดจากฝาถังได้เลยนะครับจะได้ไม่ต้องถามนะครับตรงนี้จะเป็นที่เปิดฝาโปรงหน้านะครับบางคนนะครับถามว่าเซลอาร์ตที่เปิดฝาถังน้ำมันอยู่ไหนนะครับบางรุ่นมันก็อยู่ตรงหัวเข่านะครับบางรุ่นก็สามารถกดจากฝาถังน้ำมันได้เลยตรงนี้นะครับ จะได้หายสงสัยกันนะครับแผงประตูนี่ครับนะมาดูแผงประตูด้าน หลังขวาเหมือนเดิมนะครับสวยๆกริปนะ ตรงนี้ เป็นอาร์คนะครับเรียงเม็ดทุกจุดเลยครับ เรียงเม็ดทุกจุด ฮะรถมันพร้อมใช้งานนะครับตรงนี้นะตัวนี้นะครับมันเป็นตัว S นะครับท่านผู้ชมนะมันเป็นตัว S ดิสเบรกนะครับมันจะเป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับคู่หลังของเขาจะเป็น drum นะครับท่านผู้ชมนะจะเป็น drum ตรงนี้ เดี๋ยวหาว่าเฮ้ยเซลอาร์ Honda City มันดิสเบรก4ล้อหรือเปล่านะไม่ใช่ครับเป็นดิสเบรกคู่หน้าคู่หลังเป็น drum ครับมาดูด้านท้ายกันนะครับด้านท้ายมีอะไรบ้างนะฮะ ก็มีสปอยเลอร์หรือว่าตูดเป็ดนั่นเองนะครับตูดเป็ดมาให้ตรงนี้ โลโก้ City นะครับ iVTEC มีมาให้คิ้วโครเมียมคาดฝาท้าย โลโก้เป็นโครเมียมนะครับตรงนี้ฮะด้านท้ายตรงใต้กันชนก็จะมีนะครับชุดแต่งอย่างที่ผมบอกว่ามันมีชุดแต่งรอบคันนะครับมีชุดแต่งสเกิร์ตนะครับใต้กันชนหลังมาให้มี park sensor มาให้2จุดนะครับท่านผู้ชมนี้โอ้โห แล้วก็มีไฟทับทิมนะครับซ้ายขวามีมาให้ด้วย นี่ ไฟท้ายนะครับผมบอกเลยว่า โฉมนี้นะครับมันเป็นไฟท้าย ที่ติดกับตัวถังนะเป็นไฟท้ายชิ้นเดียวนะครับแต่ ลูกค้าส่วนมากก็ถามว่าเซลอาร์ตมี Honda ไฟท้าย2ขีดไหมนี่ครับไฟท้าย2ขีดจะเป็นตัวนี้นะครับมันจะเริ่มต้นตั้งแต่ปี 11 ขึ้นไปนะครับท่านผู้ชมนะถ้าเป็นปี 2010 หรือว่าต้นปี 2011 ครับมันจะเป็นไฟท้ายขีดเดียวนะครับท่านผู้ชมนะสังเกตกันง่ายๆตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมเปิดด้านท้ายท่านผู้ชมดูนะครับว่าด้านท้ายเปิดฝาท้ายแล้วอ่ะมันจะกว้างขนาดไหนนะครับ นี่โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชมนะมาพร้อมกับเครื่องเสียงชุดใหญ่นะครับท่านผู้ชมนะมาพร้อมกับเครื่องเสียงชุดใหญ่เลยตรงนี้ ถึงว่าถึงมีเครื่องเสียงแล้วนะครับแต่ก็ยังมีนะครับอุปกรณ์นะครับช่วยเหลือยามฉุกเฉินครบนะครับท่านผู้ชมนะช่วยเลยพวกยางอะไหล่นะครับมีครบนะครับพวกบล็อกถอดล้อมีครบนะครับฮะตรงนี้มีครบเลยตรงนี้อ่ะ ด้านท้ายครับดูกันง่ายครับก็จะมีฮะ ด้านท้ายก็สวยนะครับท่านผู้ชมสวยตรงนี้ ด้านท้ายผมบอกเลยว่ามีรอยขันน็อตนะครับมีรอยขันน็อตขันน็อตเพราะอะไร ขันน็อตเพราะเอาฝาท้ายออกแล้วติดตั้งเครื่องเสียงเข้าไปนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุแน่นอนนะครับไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุแน่นอนเพราะเนี่ยมันเป็นฝาท้ายเดิมๆอยู่เลยนะครับท่านผู้ชมนะฝาท้ายเดิมอยู่เลย เม็ดอาร์คตรงนี้ก็ยังเดิมๆอยู่นะครับท่านผู้ชมนะยังอยู่เดิมๆเลย สวยๆเลยครับท่านผู้ชม ใครได้คันนี้ไปนะครับสายบันเทิงไม่พลาดนะห้ามพลาดเลยตรงนี้เฉพาะเครื่องเสียงก็ 5-6 หมื่นแล้วนะ 5-6 หมื่นแล้วครับท่านผู้ชมนะ มาดูข้างซ้ายเหมือนกันข้างซ้ายก็เหมือนกันนะท่านผู้ชมนะมีสเกิร์ตรอบคันเหมือนกันครับยางขอบ17รอบคันนะครับยางขนาดเดียวกันนะครับตรงนี้ไม่เป็นรอยครับตรงนี้ มาดูกันครับผมเห็นไหมสวยๆแผงประตูนี้ก็กริบเลยกริบเลยครับ ฮะ วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะอบอ้าวนะครับตรงนี้ฮะ นี่ครับให้ดูเม็ดอาร์คก่อนเลยครับ เอาง่ายๆผมไม่ขายหรอก 380,000 นะครับวันนี้ ผมไม่ขายหรอก 380,000 นะครับมาแผงประตูกริปนะครับกริปเลย สวยๆนะครับ อาร์คไปเลยฮะตรงเม็ดอาร์คครับสวย ฮะ ซอกต่างๆนี่ผมบอกเลยว่าไม่มีการขันน็อตแล้วครับ ไม่มีการขันน็อตเลย นี่ อ่ะไหนๆเราก็อยู่ตรงประตูหน้าซ้ายแล้วนะครับนี่ครับผมเหลือบไปเห็นนะครับแผ่นเพจนะครับเหลือบไปเห็นแผ่นเพจนะครับ เราจะอ่านแผ่นเพจให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่า แผ่นเพจมันตรงกับกันหรือเปล่านะครับผมมีสำเนารถมานะครับ ผมก็จะอ่านเลยครับเลขซีนะครับจะเป็น MRH GM 2520 CP 303571นะครับ303571นะครับตรงนี้ฮะ อ่านในสำเนารถนะครับให้มันตรงกับแผ่นเพจนะครับถือว่ารถคันนี้เป็นรถที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับไม่มีการตัดต่อมาแน่นอนนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ ฮะเป็นไงล่ะครับท่านผู้ชมนะผมพาท่านผู้ชมนะครับดูรอบคันแล้วนะครับดูด้านท้ายแล้วเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูใต้ฝาโปรงหน้าดีกว่านะครับว่าผมเปิดฝาโปรงหน้ามาแล้วห้องเครื่องของเขาจะสวยขนาดไหนหัวน็อตจะมีการขันไหมไปดูกันครับท่านผู้ชมนะผมเปิดฝาโปรงหน้ามาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ ให้สังเกตง่ายๆดูจากหัวน็อตนะครับหัวน็อตก็ยังสวยงามนะครับสวยๆอยู่ตรงนี้เห็นไหม หัวน็อตยังสวยอยู่ฝากระโปรงหน้านะครับ สวยฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงหน้าเดิม น็อตต่างๆน็อตเดิมนะครับน็อตเดิมฝาโปรงเดิมนะครับ เดิมยังไงเม็ดอาร์คนะครับดูเม็ดอาร์คนี่สภาพนี่สติกเกอร์ง่ายครับ สติกเกอร์น้ำยาแอร์สติกเกอร์คำเตือนต่างๆสติกเกอร์มอกนะครับ นี่ที่สำคัญ ฝาเดิมมันไม่อะไรใช่ไหม ที่ผมอ่านแผ่นเพจไปเมื่อกี้นี้ มันจะมีคันนี้ครับผมนี่ผมบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นรถเดิมๆนะครับฝาเดิมนะครับแก้มเดิมเดิมทุกจุดง่ายๆนะครับท่านผู้ชมนะนี่เห็นไหม ผมบอกเลยเป็นเครื่อง iVTEC ด้วยเครื่อง 1,500 iVTEC เทคเปิดโลกเปลี่ยนนะครับท่านผู้ชมนะเทคเปิดโลกเปลี่ยนนะครับชิ้นส่วนอะไหล่เนี่ยชิ้นส่วนอะไหล่เดิมๆเลยครับเดิมๆเดิมทุกจุดเลยนะครับนี่ ตรงนี้อย่างผมบอกไปอันนี้ก็มีสายเครื่องเสียงมาให้ตรงนี้นะครับมีฟิวส์ต่างๆนะการชงกันช็อตนะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหา Honda City 1.5 S นะครับปี 2012 นะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะผมลืมบอกไปคันนี้นะครับคันนี้เป็นเครื่อง 1,500 ซีซีนะครับมาด้วยแรงม้า 120 แรงม้าโอ้โห เทคเปิดโลกเปลี่ยน 120 แรงม้านี่โคตรแรงเลยท่านผู้ชมนะโคตรแรงเลยอ่ะ ห้องเครื่องยังสวยขนาดนี้เลยนะครับห้องเครื่องยังสวยขนาดนี้เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับไปดูภายในห้องโดยสารนี่ครับว่าเข้าไปแล้วจะรู้สึกอย่างไรเข้าไปแล้วมันจะมี option อะไรเพิ่มเข้ามาบ้างไปดูกันครับท่านผู้ชมนะผมเปิดประตูนะครับแล้วเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารของ Honda City กันนะครับท่านผู้ชมนะภายในของเขานะครับจะเป็น two-tone นะครับเป็น two-tone นะ two-tone ยังไงสีดำนะครับสีดำตัดกับสี grey นะครับท่านผู้ชมนะตัดกับสี grey อะไรผมบอกเลยนะรถคันนี้ออกแบบมาได้สวยงามมากนะครับดูจากแผงประตูนะครับที่ผมพาท่านผู้ชมดูนะครับสวยอ่ะมันดูดีดูสวยดูมีมิติง่ายๆนะครับอ่ะเรามาเริ่มดู option ต่างๆของรถคันนี้กันดีกว่านะครับอ่ะนี่ฮะ พวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัย3ก้านครับทรงสปอร์ตเลย ทรงสปอร์ตเลยครับตรงนี้ก็จะมีระบบ safety ครับ SRS Airbag นะครับ Airbag อันที่1ครับจะอยู่ตรงพวงมาลัยครับลูกที่2จะอยู่ตรง คนนั่งข้างนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ ตัวนี้นะครับเป็นตัว S นะครับเป็นตัว S นะ เครื่องเล่นต่างๆของเขานะครับจะเป็น manual นะครับนี่ครับเห็นไหมเป็น manual ตรงนี้ตัวนี้ไม่สามารถเล่นแผ่นได้นะครับไม่สามารถเล่นแผ่นได้จะเล่น FM ได้ AM ได้นะครับ USB ได้ AUX ได้นะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ เรามาฟังเสียงกันดีกว่านะครับว่าเครื่องเสียงคันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ครับปึ๊บ
ณะกรรมการศึกษาแนวทางการทำประชามติเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญ 35 คน
ช่วงนี้เป็นข่าวนะครับ บอกเลยว่าเครื่องรถคันนี้นะครับเป็น front เดิมนะครับเป็น front เดิมนะครับแต่รถคันนี้มีเครื่องเสียงชุดใหญ่มาให้นะครับ อย่างที่ผมพาท่านผู้ชมดูด้านท้ายนะครับตรงนี้ก็จะเป็น preamp นะครับ pre นะครับปรับเสียงนะครับปรับเสียง ความดังนะครับตรงนี้นี่ก็เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับตรงนี้สวิตช์ปิดเปิดเครื่องเสียงนะครับนี่ฮะง่ายๆเลยตรงนี้นะครับ แล้วนะครับผมบอกเลยรถคันนี้รถปี 2012 นะครับนะรถปี 2012 ใช้งานมาแค่ 80,000 นะครับ 9,178 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับใช้งานน้อยมากนะครับรถ 11 ปีนะครับใช้งานมาแค่นี้ครับไม่ถึงแสนผมบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับเป็นมือเดียวป้ายแดงอ่ะ มาดูนะครับระบบ safety ตรงอื่นบ้างอันนี้ก็จะมี เบรกมือเป็นเบรกมือ manual นะครับเห็นไหมเบรกมือ manual นะครับระบบเกียร์นะครับเป็น5 speed นะครับท่านผู้ชมนะเป็น5 speed เนี่ย แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆก็มีมาครบเหมือนกันนะครับช่องวางแก้วนะครับช่องวางแก้วมีมาให้นะครับช่องวางแก้วตรงแผงประตูซ้ายขวามีมาให้นะครับตรงนี้ ช่องเสียบ power outlet มีมาให้มาดูนี่ครับอย่างที่ผมบอกไปนี่รถมือเดียวป้ายแดงนะครับท่านผู้ชมนะตั้งแต่แรกอ่ะฮะ มี book service ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ book service นะครับตรงนี้รถคันนี้มันมีประวัติอยู่ที่ศูนย์บริการ Honda ทั่วประเทศนะท่านผู้ชมสามารถถือ book service เนี่ยเข้าไปเช็คที่ศูนย์ Honda ได้เลยว่ารถคันนี้ ออกจากศูนย์ไหนรถคันนี้ทำอะไรบ้างนะครับเพราะว่ามีประวัติอยู่ในศูนย์อยู่แล้วตรงนี้อันนี้ก็เป็นคู่มือการใช้รถนะครับเป็นคู่มือการใช้รถตรงนี้ ลืมบอกท่านผู้ชมไปนะครับกุญแจนะครับกุญแจตัวนี้จะเป็นกุญแจรีโมทนะครับเป็นกุญแจรีโมทอย่างนี้มีดอกเดียวนะครับท่านผู้ชมนะมีดอกเดียว แล้วมาดูนะครับตัวนี้นะครับก้านปัดน้ำฝนหรือว่าก้านเปิดไฟใหญ่หน้าต่างๆครับเป็น manual หมดนะครับยังไม่ใช่อัตโนมัตินะครับนี่ manual นะครับตรงนี้ฮะ ตัวนี้ไฟนี้ก็เป็นไฟแบบ manual นะครับเห็นไหม ครับไฟตัดหมอกจะอยู่ตรงนี้นะครับไฟตัดหมอกจะอยู่ตรงหัวเข่าผมพอดีเลย ตรงนี้ ระบบนะครับกระจกมองข้างนี่ยังไม่ใช่พับไฟฟ้าเป็นปรับไฟฟ้าใช่นะครับการปรับไฟฟ้านะครับมันจะมี LR ตรงนี้นะครับเราสามารถเลื่อนสวิตช์ตรงนี้ให้ไปอยู่ฝั่งตำแหน่ง R หรือ L ก็ได้ครับแล้วนี่ผมเลื่อนไปตรง R นะครับผมก็จะปรับกระจกนะครับนะผมได้ปรับกระจกสามารถปรับกระจก จากตรงนี้ได้นะครับตรงสวิตช์กระจกได้ตรงนี้ระบบแอร์ แอร์ตัวนี้ยังเป็นแอร์อนาล็อกนะครับไม่ใช่แอร์ออโต้นะครับท่านผู้ชมนะเป็นอนาล็อกนะครับตรงนี้เพิ่มความเย็นนะครับจากด้วยระดับ 1 2 3 4เลยตรงนี้ อันนี้ก็เป็นน้ำยาแอร์นะครับตรงนี้ก็เป็นเลื่อนไปเลยครับจะให้แอร์มันตกตรงไหนครับจะโดนหน้านะครับโดนหน้ารองเท้านะครับหรือว่าจะให้รองเท้าอย่างเดียวนะครับตรงนี้ อยู่ที่เราจะปรับตรงนี้เลยนะครับนะตรงนี้ ผมเหลือบไปเห็นผ้าหลังคาดูผ้าหลังคาผ้าหลังคานี่นะครับผมบอกเลยว่าไม่เป็นขุยนะครับถึงว่าจะมีอักขระนิดหน่อยนะครับแต่เราก็ได้ทำการลบให้แล้วนะครับลบแล้วตรงนี้นะครับตรงนี้ มาดูม่านบังแดดนะครับม่านบังแดดก็ฮะไม่มีกระจกแล้วครับท่านผู้ชมนะไม่มีกระจกให้นี่ก็ถือว่าเป็นม่านบังแดดสวยๆแต่ฝั่งคนขับมีกระจกให้นะครับท่านผู้ชมฝั่งคนขับมีกระจกให้ตรงนี้ ฮะ เป็นไงล่ะห้องโดยสารแถวที่หนึ่งแล้วนะออปชั่นมันก็เยอะนะครับผมบอกเลยว่ามันตอบโจทย์อะตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่กำลังจะหารถไปใช้งานหรือลูกค้าที่กำลังจะสร้างเครดิตนะครับผมแนะนำเป็นคันนี้เลยนะเดี๋ยวไปดูห้องโดยสารแถวที่2กันดีกว่าครับผมเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารแถวที่2นะครับของ Honda City คันนี้ผมบอกเลยว่า เข้ามาแล้วผมรู้สึกว่าไม่อึดอัด ไม่อึดอัดแน่นอนนะครับนี่โห นั่งด้านหลังเนี่ย3คนก็ได้นะครับ2คนก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะเพราะรถคันนี้เป็นรถ5ที่นั่งเป็นรถ5ที่นั่งบอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับตรงนี้นะครับตอบโจทย์ท่านผู้ชมแน่นอนตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ท่านผู้ชมอาจจะมองว่ามันเป็นพนักเท้าแขนนะครับมันไม่ใช่ครับมันเหมือนกับว่าเปิดตรงนี้เพื่อจะเอื้อมไปหยิบของด้านหลังนะครับหรือว่าสัมภาระด้านหลังนะครับตรงนี้ เราไม่ต้องลงไปจอดรถลงไปเปิดฝาท้ายครับเราสามารถเปิดจากตรงนี้แล้วหยิบของได้นะครับ ตรงเบาะก็มีเหมือนทุกคันทุกรุ่นนะครับมีช่องหรือว่าซองใส่เอกสารให้นะครับตรงนี้ ตรงนี้เลยพนักพับแขนมีมาให้นะครับมีให้ครบเลยครับมือจับลิงมือลิงต่างๆนะครับมีซ้ายขวามีมาให้เลยตรงนี้นะ ด้านหลังก็โอเคนะครับกว้างนะครับ คอนโซลด้านหลังนี่ก็คือกว้างวางของได้ก่อนจบคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับเอารถขึ้นหอยดูช่วงล่างนะครับก่อนที่ผมจะพาท่านผู้ชมไป test drive นะครับ แล้วเราไปฟังราคากัน ราคานี่ผมบอกเลยว่าวันนี้จุกแน่นอนผมมีส่วนลดให้เยอะแน่นอนไปเราเอารถไปดูช่วงล่างก่อนที่จะไป test drive ไปเลยครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับไปดูใต้ท้องรถนะครับหรือว่าดูช่วงล่างครับก่อนที่ผมจะพาท่านผู้ชมไป test drive ครับไปดูกันเลยนะไม่ต้องพูดเยอะเลยอันนี้ครับเอาให้ดูนะครับตัวเนี้ย พวกรถ Honda นะครับผมบอกเลยว่าจะเป็นคานแข็งนะครับนะจะเป็นคานแข็งตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะมีโช้คนะครับโช้คนี่โช้คสปริงนะครับผมบอกเลยว่าอันนี้โช้คนี่เป็นโช้ค standard นะครับ ถ้าเกิดโช้คมันรั่วนะครับผมลูบกระบอกโช้คไปนะครับน้ำมันนะครับมันจะติดมือผมมานะครับท่านผู้ชมนะแสดงว่าอันเนี้ยผมลูบแล้วมันไม่มีคราบน้ำมันนะครับท่านผู้ชมนะมาดูข้างขวาครับข้างขวาเหมือนกันครับนี่ครับผมลูบอย่างนี้เลยครับลูบอย่างเงี้ย ไม่มีคราบน้ำมันนะครับไม่มีคราบน้ำมันสปริงนี่ครับเห็นไหมสปริงอันนี้ผมบอกเลยว่าสปริงนี้ไม่ได้ตัดนะครับเป็นสปริงโหลดนะครับท่านผู้ชมนะเพราะรถคันนี้จัดทรงมาตรงนี้นะไปดูกันไปดูด้านหน้ากันผมนะครับด้านหน้ามีอะไรบ้างอ่ะด้านหน้าก็จะมีปีกนกซ้ายขวานะครับลูกหมากลูกหมากกันโคลงต่างๆครับมีมาครบนะครับท่านผู้ชมนะจะมีลูกหมากปีกนกบนลูกหมากปีกนกล่างนะครับเหล็กกันโคลงครับยางหุ้มเพลานะครับตรงนี้ผมบอกเลยว่า ยางหุ้มเพลาเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้อยู่ ไม่ขาดนะครับไม่ขาดนะครับท่านผู้ชมนะถ้าขาดจระบีนะครับต้องแตกต้องเยิ้มแล้วอันเนี้ยฮะ ยางนะครับผมบอกเลยว่าถ้าเกิดยางในยางหุ้มเพลาครับหรือว่ายางหุ้มปลายแหลกเนี่ยจะใช้ยี่ห้อโมลี่แลนด์นะครับท่านผู้ชมนะจะใช้ยี่ห้อโมลี่แลนด์หรือจระบีเฉพาะ ตรงรุ่นของเขาโดยเฉพาะนะครับตรงนี้นะนี่นะฮะผมบอกเลยว่ารถคันนี้ดีนะครับนี่ฮะ rack ต่างๆนะครับผมบอกเลยว่ายังอยู่ในสภาพที่ สมบูรณ์นะครับไม่รั่วนะครับตรงนี้นะครับเอาง่ายว่าที่ผมพาท่านผู้ชมดูช่วงล่างเนี่ยเพื่อเป็น guideline นะครับเพื่อเป็น guideline ให้ท่านผู้ชมรู้นะครับว่าช่วงล่างรถที่มันจัดทรงแล้วมันเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะป่ะเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปทดลองขับรถดีกว่าว่ารถที่มันจัดทรงมาแล้ว ล้อแม็กขอบ17เนี่ยช่วงล่างมันจะกระด้างไหมไปทดลองขับรถกันไป ครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชม ไป test drive ดีกว่านะครับรถHonda City 1.5 S ปี 2012 ครับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับท่านผู้ชมนะเป็นเกียร์ธรรมดาเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมลอง ดูช่วงล่างเลยนะครับว่ารถจัดส่งมาแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมเนี่ย นี่ครับท่านผู้ชม ผมบอกเลยว่ารถที่จัดทรงมานะครับ คันนี้ช่วงล่างนี่ผมถือว่า โอเคเลยนะครับนะโอเคเลยไม่กระด้างนะครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมลองเหยียบให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่า เฮ้ยมันจะจริงไหมนะ คันนี้เป็นเครื่อง 1,500 นะครับท่านผู้ชมนะ 1,500 แล้วแรงม้า120แรงม้าโอ้โห เป็นเครื่อง iVTEC นะท่านผู้ชมนะ อัตราเร่งดีนะครับท่านผู้ชมนะอัตราเร่งดี นี่ครับท่านผู้ชมผมบอกเลยว่า เกียร์นี้เปลี่ยนปกตินะครับเปลี่ยนปกติอะไรไม่หลุดนะครับมันไม่หลุดนะครับถ้าเกิดเป็นเกียร์พวกเกียร์ธรรมดาถ้าเกิดเราเข้าเกียร์ไปแล้วแล้วเราปล่อยมือนะครับเกียร์มันจะเด้งออกมาเองนะครับแสดงว่านั้นระบบเกียร์เริ่มมีปัญหานะครับแต่คันนี้ผมบอกเลยว่าเกียร์ยังอยู่ใช้งานปกติเลยครับท่านผู้ชมนี่ฮะ มันไม่หลุดนะครับท่านผู้ชมนี่ เป็นไงล่ะท่านผู้ชมบอกเลยว่าอัตราเร่งดีนะครับ ช่วงล่างดีนะครับเราไปฟังราคาดีกว่านะครับว่าวันนี้ ผมจะมีโปรโมชั่นอะไรหนักๆให้ท่านผู้ชมบ้างนะครับเพราะว่ารถคันนี้ผมบอกเลยว่า ฟังราคาแล้วท่านผู้ชมจุกแน่นอนนะครับจุกแน่นอนไปฟังราคากันเลยครับท่านผู้ชมนะผมพาท่านผู้ชมมาดูรอบคันแล้วดูใต้ท้องรถแล้ว test รถแล้วนะครับเรามาฟังราคาแล้วก็โปรโมชั่นกันดีกว่านะครับว่าวันนี้ผมจะเอา Honda City 1.5 S ปี 2012 มาขายเท่าไหร่ผมบอกเลยตั้งแต่ต้นคลิปไปว่าขายหน้าป้ายนะครับราคา 380,000 บาทแต่ใครที่ดูจากคลิปผมนะครับใครที่ดูจากคลิปผมผมขายแค่ 200,000 นะครับ 79,000 บาทเท่านั้นนะครับย้ำว่า 279,000 บาทเท่านั้นใครที่ออกรถคันนี้ผมบอกเลยฟรีดาวน์นะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 5,000 บาทเท่านั้นนะครับผ่อนเริ่มต้นที่ 5,000 บาทเท่านั้นเงินเดือน 10,000 บาทออกรถได้ เงินเดือน 10,000 บาทออกรถได้คิดจะออกรถคิดถึงอาร์ตบิ๊กคาร์ 0804866598 ก่อนจบคลิปนี้นะครับผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะรุ่นไหนมานำเสนอวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.